เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม NUTNGa นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับร้าน Moon Shop ครับผม เป็นร้านที่มาเปิดใหม่ได้สดๆร้อนๆเลยนะครับ ทางร้านนะครับจะมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆนะ รวมไปถึงจำหน่าย ID ไก่ตันนะครับ ทั้ง map Blox Fruits ก็มีนะครับ All Star Tower ก็มี รวมไปถึง Toilet เจ้า map โถส้วมก็ยังมี และนี่เลย map ที่ผมสนใจเป็นพิเศษพิเศษเลยก็คือ Anime Defender ของเรานะครับ และหากใครสนใจก็สามารถไปตามกันได้นะ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับทางร้านเนี่ยยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกอีกตรงเนี้ยไปติดตามได้ที่หน้าเพจแต่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้ครับผมเตรียมงบมาแล้ว 49 บาท อย่างที่ทราบกันดีผมติด map Anime Defender มากๆนะอยากเล่นมากนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเล่นอยู่แล้วนะ แต่ว่าอยากจะ test ดวงตัวเองช่วงนี้สักหน่อยนะครับนะเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่านะ ป่ะ มาที่ขายรหัสเลยนะ วันนี้เนี่ยผมเล็งและไว้ในใจนะ แอบมา survey ดูสักนิดหน่อยแล้วนะครับ อยากจะสุ่มเจ้าตัวกล่องตัว shiny มากๆ คืออย่างนี้ต้องบอกแบบนี้ก่อนตัว shiny เนี่ยข้อดีของมันนะครับ ข้อ 1 trade ได้ เอามาแล้วไปขายต่อยอดได้ นั่นคือที่ผมเล็งไว้ส่วนหนึ่งก็จริง แต่ส่วนที่ 2 คือ shiny ครับ มี cosmetic ที่โคตรจะเท่เลย ทุกตัวที่เป็น shiny มี cosmetic หมดนะ แถมตัว shiny เนี่ยหลายๆคนไม่รู้จะตีแรงกว่าตัวธรรมดา 5% เว้ย วันนี้ก็เลยอยากจะมาสุ่มซะหน่อยแล้วกันนะ ไอ้กล่องเนี้ย 49 บาทมันจะได้อะไรกับเขาไหมนะครับ ไป เดี๋ยวเราขอดูกันหน่อย ตัวสถานะ shiny โอกาสออก 10% โอเค นะ เพชรตรงนี้ก็คือจะสตาร์ทขั้นต่ำคือ 1,000 บวกก็โอเคนะ แล้วก็จะได้รหัส เลเวล 15 บวก เอ้ย ได้อยู่ เอาสิ มา เอาเลยแล้วกัน งบแค่ 49 บาท ถ้าได้สักตัวก็คุ้มแล้วนะ โอ้ย มาเว้ย เอาหน่อย 3 2 1 ไป อ๋อ ยัง 3 2 1 ไป เรียบร้อย ได้แล้ว โอ้โห ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ว่าแต่จะเป็นตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวต้องไปลุ้นแน่ๆเลยป่ะ โอเคครับ ตอนนี้ผมเข้ามาในดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว shiny ที่ได้เนี่ยจะเป็นเจ้าโกคูนะ ระดับ legend ตัวนี้ cosmetic ใช้ได้นะ ค่อนข้างสวยนะครับ แต่ว่าที่คุ้มมากๆเลยจริงๆเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวเพชร 8,650 เพราะในตลาดเนี่ยขายกัน 1,000 เนี่ยต่อ 10 บาทนะ 8,000 ก็ประมาณ 80 เนี่ยเกือบ 90 ด้วยซ้ำนะ คุ้มแล้วฮะ <laughs> อันนี้คุ้มจริง ไม่ได้คุ้มอะไรเลย คุ้มเพชรแต่คุ้มมากนะครับ